เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ชบอนนะครับกับเกม Poke Saga นะครับในคลิปนี้จะมาสุ่มกาชานะครับผมนะเพราะว่าวันนี้มีตัวที่ผมอยากได้มาอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ เป็นโปเกมอนพีชนะครับผมสุ่มแค่8รอบเท่านั้นนะครับทุกคนอาจจะมองว่าเพชรพอหรือไม่พอหรอกนะผมมีบัตรสุ่มอยู่นะครับมีบัตรอยู่100กว่าใบนะครับผมก็สุ่มได้8รอบนะครับแต่จริงๆมันสุ่มได้กี่รอบวะในบัตรตัวเนี้ย10รอบปะวะ บัตรเนี้ยสุ่มได้10รอบนะครับแต่ว่าเราใช้แค่8รอบเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเอาโปเกมอนตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ทาปูฟินี่เนี่ยเดี๋ยวรอก่อนเนาะนะครับเพราะว่ากิจกรรมยังไม่มาหรอกนะเพชรก็มีอยู่ 10,000 นะครับน่าจะดองใกล้ๆกันพอดีแหละนะอาจจะสุ่มนิดหน่อยแล้วก็ใช้ชิปที่มีอยู่ตอนนี้แลกเอาก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะรอดูวันที่มาแล้วกันนะครับผมก็เก็บเพชรเรื่อยๆเหมือนเดิมนะโอเค8รอบครับผมนะเดี๋ยวขอเคลียร์โปเกมอนก่อนได้ไหมไม่รู้ว่าจะเต็มด้วยนะมีกี่ตัววะ ตอนนี้ในคลังอุ้ยมันน่าจะพอแหละนะ8รอบครับผมนะขอให้ได้โปเกมอนใหม่ๆมารีวิวบ้างเนาะนะฮะน่าจะดีนะครับไปรอบแรกครับผมนะรอบนี้ใช้บัตรฟักไข่นะครับเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเพชรเลยนะครับผม ขอโปเกมอนใหม่เฮือเก่า3ตัวเลยครับผมนะฮะเศษชิปที่ได้มาเนี่ยก็จะเอาไปย่อยหนูได้บัตรมา2ใบนะครับผมเอาไว้สุ่มนะครับเพราะว่าไม่มีบัตรแล้วนะครับจากที่ดองไว้เป็นร้อยนะครับไม่ได้เลยเฮ้ยชื่อขึ้น ชื่อขึ้น <laughs> ชื่อตัวอะไรวะตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอไม่ใช่ดิ ตัวอะไร ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอโอ้โหตัวนี้โถ่เอ้ยนึกว่าชื่อตัวไปเอ้ย อันนี้ได้ไปแล้วดีกว่าโอ้โหดีใจเวอร์เลยนะครับโอ้ได้บัตรมา1ใบสวยเฮ้ย2ใบนี่หว่า รอบที่3ครับผมชื่อขึ้นอีกแล้วชื่อขึ้นสวยว่ามันจะขึ้นแบบไอ้พวกหินที่มันได้เอ้ยให้ได้เฮราคอสมาโอเค ทุกคนตกใจหมดแล้ว รอบที่4ครับผมนะฮะยังไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยขอโปเกมอนใหม่ๆหน่อยฮัลโหล จืบอันนี้มีแล้วไม่เอาสุ่มไข่ทั้งทีโอ้สุ่มกาชาทั้งที สุ่มกาชาทั้งทีไม่ได้ตัวดีๆเลยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเขาดูก่อน4รอบแล้วไข่4รอบครับผมไปรวดเดียวเลยแล้วกันเนาะ4รอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไป ทุกคนครับอย่าลืมไปดูเกมบีทเทพมรณะเนาะนะครับผมนะที่ผมลงไว้นะครับฝากด้วยนะทุกคนนะ ซ้ำครับผมรอบที่6เฮ้ยอันนี้กระตุกอาจจะได้ตัวใหม่กระตุกอาจจะได้ตัวใหม่ ได้ตัวใหม่นะครับแต่ว่าเคยรีวิวไปแล้วนะครับใน ID อีก ID หนึ่งโอ้ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรรอบที่เท่าไหร่เนี่ยลืมอีกแล้ว <laughs> ลืมอีกแล้วรอบที่6โอเคอีก2รอบครับท่านผู้ชมครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมารีวิวตัวมันเนาะนะครับผมไอ้ได้กระตุกแล้วกระตุกแสดงว่าได้ตัวใหม่ ตัวใหม่กระตุกแล้วว่าตัวใหม่ เดี๋ยวไหนอะ นี่ไง โกดีเนี่ยผมมาโดสคินโดนั่นเองนะครับว้าได้โปเกมอนมารีวิวแล้วไปรอบสุดท้ายครับผมอันนี้ไม่กระตุกโอเคไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรใหม่ เฮราคอสมาเยอะเอาไปย่อยแล้วกัน มาที่2เลยนะปลาทองนะเวลา มันมองหน้าเรา มันจะบอก <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผม8รอบครับมา รับ นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็ปั้นกันคลิปหน้านะสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็ เจ้าปลาทองก็คลิปต่อๆไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่าปลาทองได้นิสัยอะไรมาจะได้ย่อยทิ้งตัวถูกนะครับผมได้มา2ตัวอันเป็นโปเกมอนน้ำล้วนๆใช่น่าจะใช่ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ทำ damage อะไรดูก่อนดีกว่าทำ damage attack ผมนี่ได้นิสัยใจเย็นนะครับโอ้โหไม่ดีลบ speed อันนี้ บวก speed โอเคอันนี้ใช้ได้ย่อยตัวนึงทิ้ง นะครับผม แต่โปเกมอนมา2ตัวแจ่มมากครับสำหรับคลิปนี้ครับผม นี่อันนี้เป็นนิสัยอะไรอ่ะโบราณเหรอนิสัยโบราณทำ damage อะไรวะ special attack ก็จะได้เรียกเลย attack ว่ะเสียดาย งั้นเลยลอง refresh ดีป่าวะ เรียกในคลิปนี้เลยแม้แต่ไว้ปั้นคลิปหน้า มุทะลุเอาได้อยู่ ไว้โปเกมอนเต็มโอเคงั้นไว้เรียกคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับผมนะสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะครับคือต้องบอกว่าเดี๋ยวจะเซตทีมพิษไว้ก่อน2ตัวแล้วกัน เซตทีมพิษไว้2ตัว เซตทีมพิษไว้2ตัวเอาตัวอะไรดีวะเซตทีมพิษทีมพิษ นี่ ก็ต้องมีตัวนี้1ตัวแล้วล่ะ คือตัวเนี้ยมันใส่ด้วยกันได้นะไอเนี้ยเป็นร่าง2ไอตัวที่เราสุ่มมามันเป็นร่าง1นะครับมันแปลงร่างไม่ได้ด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันจะดีกว่านะครับจริงๆอ่ะทีมพิษผมใช้แบบนี้ไว้แต่น่าจะได้เปลี่ยนแหละ น่าจะเอาตัวนี้ออกแหละเนาะนะครับแล้วก็ใส่อีกตัวนึงมาแทนนะครับผมนะจะได้เป็นโปเกมอนระดับใช้ชิปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็เซตไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับสำหรับทีมพิษนะครับเดี๋ยวค่อยมาปั้นสดในคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปที่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ไปดูเกมบีดฝากไปดูเกมบีดนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายหมาเห่าเย็บ